เจ้าฆ่าพ่อข้า วันนี้ข้าจะฆ่าเจ้า
ก่อนที่เจ้าจะฆ่าข้า ข้าจะฆ่าเจ้าก่อน
เจ้าไม่มีโอกาสได้ฆ่าข้าเพราะข้าจะฆ่าเจ้า
จะฆ่าข้า <laughs> มาฆ่าข้า
งั้นเราก็ไม่มีอะไรต้องคุยกัน ข้าจะฆ่าเจ้า
มัวรออะไรอยู่ มาฆ่ากันเลย หยุด
ห่างกันไม่ถึง10 เมตรวิ่งแม่งไม่ถึงกันสักที หิวกันหรือยังอ่ะ กินข้าวกันก่อน จะได้มีแรงสู้ วันนี้มีน้ำพริกเผาผสมสามชั้นทอดน้ำปลามาฝาก ชอบแบบไหนอ่ะ
เผ็ดมาก
แล้วมึงอ่ะ
เผ็ดน้อย
น้ำพริกเผาผสมสามชั้นทอดน้ำปลารสชาติหวานๆเหมือนคุณยายทำให้กินตอนเด็กๆ